นี่คือของเล่นโบราณยุค 90 ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนเคยเห็นนั่นในคลิปเลยนะครับว่าเพื่อนๆไม่เด็กแล้วนะครับ What <laughs> 555 Infinity สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับก็คือสมัยผมนะครับสมัยแบบเด็กยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้หาของเล่นง่ายแบบในปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี่คือมีสมาร์ทโฟนเครื่องนึงครับปึ๊บโหลดเกมปั๊บเล่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บคุยกับเพื่อนสบายครับแต่สมัยผมไม่ใช่ครับสมัยผมนี่ของเล่นที่เดียวที่หาซื้อได้ก็คือร้านขายของเล่นในโรงเรียน <laughs> และอีกอย่างหนึ่งก็คือในห้องเรียนนี่นะครับเชื่อไหมครับว่าสมัยเด็กยุค 90 แบบผมเนี่ยจะสามารถหาทุกสิ่งทุกอย่างในห้องเรียนมาเป็นของเล่นได้ครับเพราะในห้องเรียนมันมีเพื่อนไงเพื่อนมันชอบเอานู่นเอานี่มาทำเล่นครับซึ่งผมก็ยังงงถึงทุกวันนี้นะครับว่าไอ้เจ้าเพื่อนที่เอาการเล่นอะไรมาบอกเราเนี่ยมันไปเอามาจากไหนครับมันไปฟังมาจากใครมาดีจากพ่อแม่อย่างนี้เหรอนี่ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่อะไรการเล่นมักจะรู้จากเพื่อนเสมอครับทีนี้ครับไอ้เจ้าของเล่นที่เพื่อนๆเห็นกันมาในตอนต้นนะครับนั่นเรียกว่าไม้โปรกระโดดครับคือมันจะเป็นของเล่นแบบเล่นขำๆก็ได้หรือเอาไว้แกล้งเพื่อนก็ได้นะครับคือเราอาจจะแบบนั่งดูมันดีดไปเองหรือว่าแบบแกล้งเพื่อนนะจับไปปุ๊บให้เพื่อนถือพอถือแล้วก็โป๊ะดีดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับมันเป็นของเล่นที่ยอดฮิตมากๆสำหรับเด็กยุค 90 เลยนะผมไม่แน่ใจนะครับว่าทุกวันเนี้ยยังเล่นกันอยู่หรือเปล่าหรือว่าแบบหันไปหาสมาร์ทโฟนกันหมดแล้วไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่วันนี้ครับผมจะมาสอนวิธีการทำไม้โปรกระโดดตัวนี้ครับก็ถือว่าเป็นการระลึกความหลังของผมด้วยแล้วก็ได้อนุรักษ์การเล่นแบบโบราณให้เพื่อนๆได้เอาไปเล่นกันต่อด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปประดิษฐ์ไม้โปรกระโดดกันดีกว่าครับตอนท้ายมีแบบ slow motion ด้วยนะครับได้เห็นกันจะๆเลยครับถึงกลไกการทำงานของมันครับ มาครับลำดับแรกครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมทั้งหมดนะครับแน่นอนครับไม้โปรเทคเตอร์ครับถ้าไม่มีไม้โปรเทคเตอร์จะทำไม้โปรกระโดดได้ยังไงล่ะครับ <laughs> พูดทำไมกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวพระเอกของเรานะครับนอกจากนี้ก็เป็นอุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับก็คือหนังยางนี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้มันกระโดดนะครับหนังยางจริงๆใช้เส้นเดียวผมมันเป็นเตรียมเผื่อไว้เฉยๆนะครับแล้วก็จะต้องเป็นสกอตเทปและกรรไกรครับนี่ครับคืออุปกรณ์ทั้งหมดที่ใช้ในการทำไม้โปรกระโดดของเรานะครับแกะไม้โปรก่อนนี่สดๆร้อนๆเลยครับเพิ่งซื้อมาจากเซเว่นเลยนะครับเนี่ย ปึ๊บ นี่ครับและซึ่งไอ้ไม้โปรเนี่ยไม่ว่าจะกี่ปีผ่านไปครับรูปร่างรูปทรงหรือวัสดุเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยครับมันเป็นแบบไหนก็เป็นแบบนั้นมาเสมอนะครับ <laughs> ผมเชื่อนะว่าต้องมีบางคนที่ไม่รู้จักครับว่าไม้โปรคืออะไรหรือว่าเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับอันนี้เดี๋ยวผมค่อยทำอีกวิดีโอนึงนะครับสอนใช้ไม้โปรแบบละเอียดนะอันนี้เอาแบบสั้นๆพอนะครับคือไม้โปรตัวนี้อันดับแรกเลยคือนี่เห็นที่มันเส้นเฉียงๆนี่ไหมครับ เอาไว้วัดมุมครับซึ่งมันเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยนั่นก็แปลว่ามันก็วัดได้แค่ 180 องศาครับเป็นเส้นตรงเป็นแบบครึ่งวงกลมอ่ะพูดง่ายๆนะครับวัดมุมได้แค่ครึ่งวงกลมสูงสุดครับถ้าอยากให้ครบ360องศารอบก็ต้องวัดตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็พลิกกลับไปอีกด้านหนึ่งอย่างนี้เพื่อให้มันเป็น360นะครับเนี่ยอย่างเส้นตรงนี้คือวัดมุมนะครับนอกจากนั้นเพื่อนๆสังเกตตรงนี้ครับนี่เห็นไหมครับมันคือสามารถวัดขนาดได้แบบละเอียดมากๆครับคือสามารถวัดได้แบบว่าเนี่ย1/4 1/2 3/4หรือว่าเป็นแต่ละนิ้วเลยอะไรเงี้ยมันแบบมีหลายหน่วยให้เราวัดแบบละเอียดมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยลงลึกเดี๋ยวค่อยลงลึกตรงนี้นะครับด้านนี้ก็เช่นกันครับนี่สามารถวัดเรียกว่าอะไรอ่ะวัดเส้นเยผมไม่แน่ใจนะเขาเส้นเยหรือมุมเยที่แบบเฉียงๆได้ แล้วก็แบบมีหน่วยหมดเลยจะมีหน่วยเป็นนิ้วเป็นเซนแบบคือมันละเอียดมากมันทำอะไรได้เยอะมากนะครับถ้าเมื่อสนใจเพิ่มเติมรอดูวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ไม้โปรแทรกเตอร์แบบละเอียดยิบเลยนะครับวันนี้เอาแค่ที่ของเล่นของเราก่อนละกันนะครับมาเรามาดูวิธีทำกันเลยครับอันดับแรกครับเราต้องพับครึ่งก่อนครับตรงนี้แหละครับเป็นจุดเป็นจุดตายเลยครับถ้าเราพับแล้วไม่ครึ่งนะครับมันจะกระโดดแปลกๆครับ <laughs> เราต้องพับให้ได้ครึ่งนะครับซึ่งวิธีการพับครึ่งก็ง่ายๆแค่เอาหัวกับท้ายชนกันแต่ตอนกดกดให้ดีนะครับเราหัวกับท้ายชนกันจื๊บ กดให้ดีนะกดไล่เข้ามา ปั๊บปั๊บอย่าเบี้ยวนะอย่าเบี้ยว โอเคเป๊ะครับพับครึ่งอย่างนี้ พับครึ่งเสร็จแล้วก็คลี่ออกมาครับพับครึ่งนี่คือเพื่อให้รู้เฉยๆนะครับว่าเราต้องตัดตรงไหนนะครับแต่จริงๆผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะพับครึ่งทำไมครับในเมื่อมันก็เป็นไม้บรรทัดมือหน่วยวัดอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเหมือนตรงเนี้ยครับ1 2 3 4 5 6แล้วก็ตัดที่3นี่ถือว่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือตอนเด็กก็ทำแบบนี้มาผมก็ทำตามนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องก็ได้ครับตัดไปเลยครึ่งติ้ง โอเคตัดครึ่งได้แบบนี้นะครับพอตัดครึ่งเสร็จครับต่อใหม่ครับอ้าวอันนี้เป็นไบโพล่าหรือว่าอะไรครับ <laughs> ไม่ครับคราวนี้ต่อใหม่ด้วยสกอตเทปไงครับเพื่อการดีดครับถ้าเราไม่ตัดใหม่แล้วติดสกอตเทปใหม่มันจะไม่ดีดนะครับนี่นะมันแยกอยู่นะครับเราจับติดกันปุ๊บแล้วก็แปะสกอตเทปเข้าไปเลยครับแปะไปตรงกลางให้มันติดกันธรรมดานี่แหละไม่มีอะไรจับให้ดีให้มันตรงรูปแบบเดิม ด้านเดียวไม่พอครับอีกด้านหนึ่งด้วยติดทั้งสองด้านเลย ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยครับตรงนี้มองมันผ่านก็จะไม่รู้เลยครับนึกว่าเป็นไม้โปรใหม่ธรรมดาครับจริงๆแล้วเราตัดไปแล้วแล้วติดต่อใหม่ครับ <laughs> ต่อไปครับเราต้องมาตัดตกแต่งมาหน่อยนิดนึงนะครับเมื่อกี้ที่เราติดกันแล้วครับให้เราพับครึ่งมาแบบนี้นะครับพอพับครึ่งมาแบบนี้นี่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมครับนี่ เนี่ยตรงเส้นเนี้ยครับให้เรายึดเส้นนี้ไว้เลยนะครับเวลาตัดมันจะได้ตรงนะให้เราเริ่มตัดตั้งแต่ปลายเนี่ยไปจนถึงขอบของไอ้สี่เหลี่ยมนี้แล้วกันแล้วก็เฉียงมาถึงเส้น2นี้เลยนะนี่ง่ายๆนะมีวิธีเล็งให้มันตรงนะครับตัดทั้ง2ชั้นเลยนะครับเพราะนี่มันพับอยู่ใช่ไหมตัด2ชั้นไปพร้อมกันเลยนะครับจะได้ตัดทีเดียวเนาะต้องระวังหน่อย <laughs> ไม้กรรไกรก็ค่อนข้างแหลมด้วยเดี๋ยวจะเกินอึ๊บ เกินแล้วจริงด้วย <laughs> ไม่เป็นไรนิดๆหน่อยๆนะครับปุ๊บ นี่เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งครับเหมือนกันเป๊ะครับ อันนี้มีความเบี้ยวเล็กน้อยครับใหญ่เด็กไม่เท่ากันสองข้างโอ้ยไม่ได้ทำนานนะครับจากนั้นเพื่อความปลอดภัยครับตรงนี้มันจะแหลมไงเราเก็บขอบนิดนึงเผื่อบางทีเราเล่นแล้วมันดีดไปชนอะไรนะครับตัดโค้งโค้งเข้าไปเก็บขอบนะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับถ้าคนทำไปเล่นนะครับอย่าเหลือขอบไว้นะครับพยายามตัดเก็บขอบนะครับมีโอกาสไปทิ่มตาได้นะตรงนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับพอเปิดมาจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับจากนั้นเราก็ใช้หนังยางเกี่ยวเลยครับโดยการเกี่ยวหนังยางนะครับนี่เราใส่เข้าไปในหัวข้างหนึ่งปุ๊บแล้วก่อนที่จะไปเกี่ยวกับหัวอีกข้างครับให้หมุนหนึ่งรอบครับหมุนหนึ่งรอบชึบอย่างนี้เพื่อไปเกี่ยว ปรับอย่างนี้โอเคไหมมันก็จะรัดเองอัตโนมัติเลยนะครับทีนี้เวลาเล่นครับเราก็แค่อ้าออกครับอ้าฝืนมันออกปั๊บแล้วก็ไว้ข้างแค่นี้ครับ แค่นี้เองครับแล้วเราก็วางกับพื้นแล้วปล่อยครับดูนะครับมันจะกระโดดเด้งนะครับระวังจะเข้าตาเพื่อนๆนะครับดูครับ1 2 3ปุ๊บปู้ เห็นไหมครับ หายกระโดดหายจากหน้าจอไปเลย นี่เลยครับเสร็จเรียบร้อยครับไม้โปรกระโดดครับ ง่ายนิดเดียวครับเยี่ยมปู้ เป็นไงง่ายไหมครับของเล่นเด็กในยุค 90 เนี่ยครับประมาณนี้ครับไม่ใช่ว่าแบบต้องมานั่งโหลดเกมต้องมาฝึกเล่นต้องมาเติมเกมอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับหาของง่ายๆใกล้ๆตัวนี่ครับเล่นกันครับแล้วมันสนุกมากด้วยครับเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นจากมุมนั้นนะครับมุมนี้ก็ไม่น่าจะเห็นแน่ๆเลยดูความแรงในการดีดของมันนะครับดูผมปล่อยนะ สูงมากเลยเห็นไหมโดดไปไกลมากเลยนะครับเอาอีกรอบหนึ่ง 1 2 3 เอาโอ้แต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจนะตรงนี้ผมยังหาคำตอบได้เลยว่าทำไมบางครั้งถึงกระโดดสูงบางครั้งถึงไม่ค่อยกระโดดนะครับมันอยู่ที่มุมองศาในการปล่อยจังหวะหรืออะไรยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าที่เดานะครับก็คือถ้าเล่นนานๆแล้วมันจะไม่ค่อยกระโดดนั่นเองนะเห็นไหมคือเล่นหลายครั้งเริ่มไม่โดดแล้วเห็นไหมดีอะเซ่โดดได้ทีเดียวเองเหรอจบเลยเหรอฮะ <laughs> ตรงนี้ผมยังหาคำตอบได้เลยว่าทำไงมาถึงกระโดดสูง <laughs> นะครับแต่มันก็เป็นแบบนี้นั่นแหละครับเห็นไหมครับวิธีการทำง่ายนิดเดียวครับเอาไปทำเล่นกันได้นะครับมาทีนี้ครับเรามาดูแบบ slow motion กันดีกว่าครับมาดูว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงดีดปุ้งได้แบบนั้นนะครับมาดูกัน นั่นแหละครับทั้งหมดทั้งมวลที่เพื่อนเห็นไปนะครับก็คือของเล่นเด็กยุค 90 ครับไม้โปกระโดดครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆอนุรักษ์มันไว้นะครับส่งต่อกันไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนรุ่นโหลเลยนะครับของเล่นแบบสนุกๆหาง่ายๆแบบนี้ควรจะต้องอยู่คู่สังคมไทยไปอีกนานชั่วนานเลยนะครับอย่าลืมนะครับตัดตรงปลายตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะแหลมสมมติจังหวะที่ดีดขึ้นนะปุ้งเข้าตาจิ๊กมันจะได้ลดความร้ายแรงลงนะครับคือโดนยังไงก็เจ็บอยู่แล้วแหละแต่มันก็อย่างนั้นก็ไม่แหลมไม่จิ้มอาจจะไม่ถึงกับตาบอดนะแค่แบบครึ่งๆตานิดหน่อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามการเล่นนี้ทุกครั้งควรเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับต่อให้ทำแบบนี้แล้วโดนก็เจ็บอย่างที่ผมบอกกันแหละครับต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับอย่าแกล้งกันที่รุนแรงเกินไปแกล้งแค่แบบพอดีพอดีพอนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวคราวนี้ดีดบนมือดูนะครับ1 2 3ปุ๊บอ้อโดนติดมือ <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆชอบไหมครับของเล่นโบราณของเล่นแบบเด็กยุค 90 อะไรอย่างเงี้ยถ้าชอบเดี๋ยวผมไปรำลึกความหลังก่อนว่าผมมีอะไรที่เคยเล่นอีกบ้างเดี๋ยวจะเอามาสอนเพื่อนๆอีกนะครับยังไงเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นึกอะไรออกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับผมมีวิดีโอใหม่มาลงทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับมาแล้วครับเจอกันครับสวัสดีครับทิ้งทวนด้วยการกระโดดสู่ความว่างๆอันไกลโพ้น